ทำไมทั้งคู่ดูไม่เหนื่อย เพราะว่าเมื่อกี้ก็รังแกคนเก่ง แต่เดี๋ยวดูเกมต่อไปนะคะ หนูก็จะต้องเป็นลม
ใช่ มาอันเนี้ย
เดี๋ยวฝากพี่โรสไลฟ์ต่อ
ให้พี่
เดี๋ยวต่อไปหนูจะแข่งกับก๊อตแล้วนะคะ ทุกคนโหวตกันได้เลยว่า คิดว่าฝั่งไหนจะชนะระหว่าง
ใช่
ก๊อตมอนกับริชชี่พี่บอลค่ะ
อ่าไปค่ะ
ผมยอมแพ้เลยครับโอ้ยแต่ไม่แต่น้องน้องม่อน
เฮ้ย ม่อนโหดนะ
ตัวแข่งนี่เออ
ม่อนแชมป์ประเทศนะ ถ้า you ทำม่อนแพ้นี่ you แย่แล้วนะ
ไม่แต่ให้น้องเล่นคนเดียวเลยแต่เราโอเวอร์อย่างเดียว
อย่ายืนหน้านะ เดี๋ยวม่อนตบใส่หัวแล้วหลัง
ใช่ใช่เออ
คนที่เขาชนรถพี่ก๊อตรับผิดชอบไหมคะ พี่ก๊อตพี่ก๊อตไม่ไม่ได้เอาเรื่องอะไรนะ เพราะว่า
ใช่ เพราะว่าเรามาถ่ายมาทำงานที่อยากเสียเวลาอะไรเงี้ย
เรา ทำงานแล้วก็แยกย้าย
ใช่มาทำงานพอดี
พี่ก๊อตสู้ๆนะคะ
ครับ โอ้ยหัวงอกมาอีกแล้วอ่ะ
อย่าบอกไปตรงนี้สิ เดี๋ยวต่อไปมีแต่คนมาดูจากหอกหนูนะ พร้อมไหมคะนักกีฬา
อู้ไป เดี๋ยวให้พี่ให้
ฝากแม่ถือด้วยเพราะหนูจะถ่ายน้อง
ให้ใครถือให้แม่มิวถือไหม ให้แม่มิวถือแต่กล้องหลังเดินไกลไปมาเอาไหม
คือยังเปลี่ยนเป็นไลฟ์บีบีบ้างไหม
ทำไมอ่ะ เนี่ยกำลังขึ้น
พร้อมยัง Are you ready?
ได้ครับ
ทำยังไงให้สูง ดื่มนมแล้วก็ออกกำลังกายเยอะๆนะคะ นอนหลับเยอะๆด้วยค่ะ มาพี่ค่ะ
โอ้ยได้ทั้งคู่เลยขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะส่งมากันเยอะนะครับ
เดี๋ยวจะลงไปแข่งกันแล้วนะคะ เราดูนะคะ หนูกับก็จะแข่งกันแล้วค่ะ
ไปนะเดี๋ยวแม่ถือต่อ
เดี๋ยวจะลงแข่งกันเดี๋ยวฝากให้
ได้ห้ามใครถามแม่นะแม่ไม่ตอบ
ครับไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวจะไปแข่งกันนะครับทุกคน
แม่อ่านคอมเมนต์เป็นไหม
แม่ไม่อ่านแม่ตอบไม่ได้
นี่ไง อยู่ตรงนี้ไง
แม่ไม่ตอบแม่อ่านไม่ได้
ฝากพี่โรสถือก็ได้
พี่รถเขาจะถ่ายของเขาเอง
ไปค่ะอ๋อ
อาจารย์
<laughs> เดี๋ยวนะลูก อ๋อ <laughs> พี่ม่อนตีออก สบายดีค่ะลูก เดี๋ยวนะ ติดตอบ ที่ตอบตัด ตอบ โอ้ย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  เดี๋ยวให้คุณรถมาถือดีกว่า เดี๋ยวนะ เอาแม่มิวเชียร์ทั้งสองทีมค่ะ นะ มันตอบใส่ <laughs> พี่ม่อนตายแน่ๆพี่ม่อนตายแน่ๆ สบายดีค่ะ คุณรถมาถือแล้วตอบดีกว่าแม่มิวไม่พูดไม่เป็น
เอาโอเคค่ะ
นายพี่รถ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า มาเชียร์ มาเชียร์ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถามแต้มกันนะว่าเท่าไหร่แล้ว อ๋อครับ เท่าไหร่แล้วครับ เท่าไหร่แล้วครับ แปดแปดสี่นะครับ อ่า ฝั่งนี่ฝั่งลิชชี่นำอยู่นะคะแปดสี่ ห้าแปดจ้า อ่าไป ลิชชี่ไม่ยอมเลยค่ะแน่ โอ้ยตบหนักมากพูดเลย ฝั่งนี้นำนะคะก็มีความสุขค่ะยิ้มไปด้วยตีไปตีไปยิ้มไปนะคะ โอ้ย พลาดแล้ว โดนน้องม่อนหลอกค่ะ ลงมุมพอดีเลยค่ะ พี่ก๊อตตีออกไปแล้ว เอาใจช่วยพี่ก๊อตหน่อยค่ะตอนนี้พี่ก๊อตตามเยอะมากๆ โอ้ยช็อต ช็อตนี้พี่รถถ่ายทันพอดี ไปค่ะเราก็จะแพลนไปนะคะ โอ้ยลงด้วยค่ะลงด้วย ลิชชี่คิดว่าลูกนี้น่าจะออกก็เลยไม่รับลูกของพี่ก๊อตค่ะลงมุมพอดีเลยค่ะ โอ้ยน้องม่อนตบหายไปแล้วค่ะ อ่าอ่าพี่ก๊อตเสิร์ฟ เอาแล้วเอาแล้วพี่ก๊อต เริ่มไล่ตามมาแล้ว เจอลูกหยอด เจอลูกหยอดเข้าไปจ้ะ สิบแปดสิบสองอ่าตีไปเสิร์ฟไปยิ้มไปนะคะ พี่ก๊อต สิบเก้าสิบสองจ้าทุกคนอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะแต่พี่อยากให้เห็นหน้าเนาะ นี่ ไปค่ะแต่สุดท้ายแล้ว ยังค่ะพี่ก๊อตไม่ยอมนะคะ ไปค่ะ เท่าไหร่เออนี่ และแล้วก็ลิชชี่ชนะก๊อตค่ะ <laughs> ลิชชี่ก็มาเยอะเย้ยพี่ก๊อตเล็กน้อย <laughs> ริชชี่ก็มา ยังไงคะ
ค่ะ ก็ตบใส่หนูไม่หยุดเลยค่ะ
ใช่จะทำยังไงให้เราทำแต้ม
<laughs> แล้วสุดท้ายเป็นไงคะ
แพ้ครับผม
แพ้
อ่อนให้เฉยๆครับอ่อนให้เฉย
ตีออกเองใช่ไหมครับอย่างงี้อ่าไป